สวัสดีทุกคน The Faith Yaa นะคะ แหมหายไปกัน 6-7 เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ จนหลายๆคนที่ดู 3 คลิปก่อนหน้าที่เกี่ยวกับออสเตรเลีย มาเจอเฟซที่ Sydney แล้วนะ ตอนที่เฟซทำงานอยู่กำลังเสิร์ฟอาหารอยู่เนี้ย ทุกคนก็อ่ะ ทำไมหน้าคุ้นๆ อ๋อ ดูช่องของเฟซมานะคะ เพื่อเตรียมตัวมาออสเตรเลีย แต่ว่าเฟซเนี่ยไม่ได้ทำคลิป continue ต่อหลังจากที่บอกไว้ว่าเตรียมอะไรใส่กระเป๋ามาบ้างก่อนที่จะมาถึง Sydney นะ แต่ว่าจังหวะชีวิตเนี่ยก็คือทำนู่นทำนั่นทำนี่นะคะ จนเพิ่งจะมีเวลาก็ตอนใกล้จะหมดวีซ่าแรกแล้วเนี่ยนะคะ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ คือคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสิ่งของที่เราจะยัดใส่กระเป๋าเพื่อบินมาแตะที่ Sydney เป็นครั้งแรกหรือที่ออสเตรเลียอะไรก็ตามนะคะ ในฐานะนักเรียนเป็นหลักแล้วกันเนาะ แต่เป็นนักเรียนที่ตั้งใจมาหาเงินนะคะ <laughs> ถ้าเราตั้งใจมาหาเงินนะคะ งานส่วนใหญ่เริ่มแรกของหลายๆคนอาจจะยังไม่มั่นใจในภาษาหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ comfort zone ของเราก็คือการไปทำงานกับคนไทย การไปทำงานกับร้านอาหารไทยนะคะ ซึ่งที่นี่ร้านอาหารไทยเยอะมากเต็ม Sydney เลยนะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวในเรื่องของภาษา แล้วก็ค่อยๆแยบๆไปได้นะคะ มีหลากหลายตำแหน่งมาก ซึ่งเฟซเนี่ยจะทำงานในส่วนของหน้าบ้าน ก็คือเป็นพนักงานเสิร์ฟ รับออเดอร์อะไรต่างๆ ก็ใช้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนของเฟซเนี่ยก็จะเตรียมเสื้อยืดคอกลมสีดำค่ะ ซึ่งตอนที่เฟซมาถึงเนี่ยมันเป็นช่วงฤดู autumn แล้วก็ winter เพราะฉะนั้นมันก็จะหนาวหน่อย เสื้อของเฟซก็จะเป็นคอเต่าแขนยาวอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครจะมาในฤดูร้อนเนี่ยก็สามารถที่จะเตรียมเป็นเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าระวังอย่าให้แขนกุดมากเนาะ ส่วนใหญ่ก็เป็นแขนสั้นปกติค่ะ เรียบๆง่ายๆสุภาพดีค่ะ แล้วก็อาจจะเผื่อกางเกงสีดำแล้วก็รองเท้าสีดำมาด้วยได้นะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าของทุกอย่างเนี่ยเราสามารถมาหาซื้อใหม่ได้ที่ Sydney นะคะ ไม่ต้องกลัวทุกอย่างไม่ได้แพงเกินเอื้อม มันมีของถูกและดีมีแหล่งบอกอยู่นะจ๊ะ รอก่อนเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆแล้ว เพราะว่าเริ่มมีเวลาแล้วนะคะ โอเค ถัดจากเสื้อผ้าในเรื่องของการทำงานเนาะ ก็เป็นเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัวนะคะ ที่เราจะต้องใช้พวกเสื้อผ้าไปเที่ยว เสื้อผ้าไปโรงเรียน จะต้องแต่งตัวยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือไปเที่ยวก็แล้วแต่เราอยู่แล้วนะคะ ที่นี่ก็ค่อนข้างฟรีสไตล์เนาะ ไปโรงเรียนจริงๆก็ฟรีสไตล์ ก็เหมือนเราไปเรียนพิเศษอะ ก็ไปแบบปกติไม่ได้มีเครื่องแบบอะไร แล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไร ก็อาจจะมีการเตรียมกระเป๋าเป้หรือถุงผ้าค่ะ ที่จะต้องมีใส่หนังสืออะไรของเรานั้นแล้วแต่นะคะ เฟซมาเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยหนังสือมันก็จะเล่มใหญ่หน่อยนะ ขนาด A4 เลย แล้วก็จะค่อนข้างหนา แล้วก็มีสมุดโน้ต1อัน แล้วบางทีคุณครูก็จะแจกชีตอะไรเงี้ย ก็ควรจะมีกระเป๋าเป้หรือถุงผ้านะคะ พกไปด้วยเวลาไปโรงเรียนค่ะ เสื้อผ้าที่นี่เนี่ยไม่ได้มีแฟชั่นเยอะแยะ ใครอยากจะเตรียมอะไรมาก็เตรียมเท่าที่น้ำหนักกระเป๋าเรารองรับได้นะคะ ก็มาหาซื้อใหม่ได้ แต่แฟชั่น ก็อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ได้เยอะ แต่สามารถสั่งออนไลน์จากต่างประเทศเข้ามาก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเราจะสวยและรวยและหล่อมากที่นี่กันทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงค่ะ แต่ถ้าใครจะ save เงิน อยากจะเตรียมเสื้อผ้าชุดเก่งของตัวเองมาก็พกมาได้ค่ะ ตามน้ำหนักที่ตัวเองไหวนะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆและขาดไม่ได้สำหรับประเทศนี้นะคะ ก็คือรองเท้าผ้าใบค่ะ รองเท้าผ้าใบดีๆสักคู่หนึ่ง ซึ่งเฟซเนี่ยมีแบรนด์หลักของเฟซคือ Skechers นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นนี้นี่นะคะ จะเป็นรุ่นที่มีตัว dot ข้างล่าง ตรงพื้นข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นกลมๆกลมๆเนาะ มันรู้สึกว่ามันช่วยให้ soft ขึ้นอะเหมือนเราเดินอยู่บนพื้นยางนุ่มๆตลอดเวลา มัน support เท้าแล้วก็ทำให้ไม่ปวดเท้า ปกติเฟซจะมีปัญหากับการเดิน การปวดเท้า เจ็บฝ่าเท้า ตึงฝ่าเท้าบ่อยมากนะคะ แต่พอได้มาลองใช้ Skechers คือมัน support มาก แล้วก็อยู่ประเทศเนี้ยเราเดินเยอะมาก ทั้งที่ใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็การทำงานนะคะ เราทั้งเดินทั้งยืนเยอะ Skechers เป็นตัวเลือกหนึ่ง แต่หลายๆคนเขาก็เลือกแบรนด์อื่นก็มีค่ะ ทั้ง Puma Nike New Balance อะไรต่างๆ อันนี้แล้วแต่ทุกคน แล้วแต่สรีระของแต่ละคนเลือกได้นะคะ แต่แนะนำว่าควรจะติดมาอย่างน้อย1คู่นะทุกคนที่จะเอามาเดินแบบใส่เดินอะไม่ใช่ใส่สวยงามอย่างเดียว คืออยู่เดินเยอะมากนะ <laughs> บอกได้แค่นี้ว่าเดินเยอะมาก แต่ว่าอากาศมันดีอะ มันก็จะแบบเดินแล้วก็จอยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะอันนี้หลายๆบ้านเขาก็รีวิวมานะ อันนี้เฟซก็ซื้อตามคนอื่น เตรียมตามคนอื่นมาเหมือนกัน เพราะประเทศออสเตรเลียแทบจะทุกบ้านเขาไม่มีที่ฉีดก้นนะทุกคน ก็คือจริงๆแล้วเราสามารถซื้อแบบเป็นสายมาต่อเหมือนที่บ้านเราได้นะคะ ที่ในห้องน้ำ แต่การที่มาใช้ชีวิตที่ออสเตรเลียเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะต้องแชร์บ้านกับคนอื่น แล้วก็มีการแชร์ห้องน้ำเนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะอยากแบบมีของส่วนตัว เพราะฉะนั้นเฟซก็จะแนะนำสิ่งนี้ค่ะ เป็นแบบกระบอกแล้วก็สั่งผ่านแอปออนไลน์ในประเทศไทยเนี่ย มันก็จะถูกกว่าสั่งที่ประเทศนี้อยู่แล้วนะ ถ้าใครเตรียมมาได้มันเบาๆเองค่ะ ก็พกมาสักกระบอกหนึ่ง <laughs> นะคะ ถ้าใครติดเรื่องนี้มากๆนะ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่ช่วยได้ค่ะ ประเทศออสเตรเลียถึงแม้ว่าจะไม่มีฤดูฝนนะคะ แต่ฝนสามารถตกได้ทุกฤดูค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นการเตรียมร่มที่ค่อนข้างแข็งแรงมาสักอันนึง หรือเสื้อกันฝนติดตัวเบาๆสัก1ตัวเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ไม่น่ายากเกินไป แต่ว่าถ้าจะมาหาซื้อที่นี่ก็ไม่ยากเช่นกัน เพราะว่าประเทศนี้เป็นประเทศแห่งการที่อยู่ๆฝนก็ตกได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากเตรียมมาก็เตรียมมา ใครไม่อยากเตรียมก็มาหาซื้อที่นี่ก็ได้ค่ะ และนอกจากลมพัดเย็นดีมีฝนตกนะคะ แดดที่นี่ก็แรงและร้ายกาจมากค่ะทุกคน เพราะว่าถึงแม้ว่าลมมันจะพัดเย็นดีแล้วเราจะไปอาบแดดไปตากแดด แต่บางที แดดที่นี่มันอันตรายนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนควรพกครีมกันแดดมาด้วยนะคะ มาทาเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยไม่ควรประมาทเลย เพราะว่าปกติผิวเฟซจะค่อนข้างแข็งแรงมากนะคะ แต่ว่าอยู่มาไม่นานเนี่ยก็คือเห็นฝ้ากระ ตรงเนี้ยชัดขึ้นแบบ มาก ทั้งๆที่ไม่ค่อยได้ตากแดดบ่อยขนาดนั้นน่ะแค่เดินไปเรียนตอนเช้าตอนเย็นคือแดดก็ไม่ได้แรงแล้ว แต่ตอนเช้านี่คือแบบแดดสาดหน้ามาแรงมาก แล้วก็เราก็ประมาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ทาครีมกันแดดเต็มที่อะแล้วก็ไปแล้วก็ไม่ได้ใส่หมวกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีรอยอะไรชัดขึ้นมานิดนึง เพราะฉะนั้นครีมกันแดดสำคัญนะคะ หมวกแก๊ปนะคะ ถ้าใครไม่อยากกางร่มก็หมวกแก๊ปพกมาก็ จะช่วยกันแดดได้มากขึ้นเนาะ ก็ป้องกันการเป็นมะเร็งผิวหนังของเราได้นะคะ พกมาเด้อ อีกหนึ่งอย่างนะคะที่สามารถพกมาได้ก็คือกระบอกน้ำค่ะ กระบอกน้ำหรือขวดน้ำ เพราะว่าประเทศนี้เนี่ยสามารถที่จะกรอกน้ำดื่มจากก๊อกเพื่อมาดื่มได้นะคะ ส่วนเรื่องบัตรเดบิตและบัตรเครดิตนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้าง common มากๆในประเทศนี้ที่จะเอามาใช้ค่ะ ก็คือเราควรที่จะมีบัตร Travel อะไรของเราสักอย่างหนึ่งหรือ YouTrip ที่เฟซเคยรีวิวไปแล้วเมื่อคลิปก่อนหน้านะคะ ก็สามารถไปดูได้นะคะ ก็อันนั้นก็ใช้ได้ดีค่ะสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่ แล้วก็ยังต้องรอบัตรเดบิตหรือบัตร ATM จากทางธนาคารของประเทศออสเตรเลียที่เราไปเปิดในฐานะการเป็นนักเรียนที่นี่เนาะ ก็ใช้บัตรเดบิตที่เราได้มาจากไทยไปก่อน อันนี้ก็ช่วยได้เยอะค่ะ แล้วก็ป้องกันการทำเงินสดของเราหล่นหายด้วย มาพูดถึงเรื่องของสาวๆกันบ้างนะคะสำหรับสาวๆที่กังวลใจในเรื่องของผ้าอนามัยแพงไหมคะครีมอาบน้ำเครื่องประทินผิวเป็นยังไงจะบอกว่า ของถูกและดีมีเยอะมากค่ะแล้วก็ผ้าอนามัยนะคะไม่แพงค่ะถ้าทำงานที่นี่ก็คือห่อหนึ่งเนี่ยได้ประมาณ10กว่าชิ้นก็ ซองหนึ่งก็ประมาณ 2-3-4 ดอลแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นซึ่งประเทศเนี้ยเป็นโรคอะไรไม่รู้ที่แบบ เขาจะมี discount ทุก week คือทุก week เนี่ยเขาจะมีการทำโปรโมชั่นส่วนลดแต่ละอย่างทั้งของกินเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยคือเราก็ไปเดินตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านขายเครื่องสำอางขายยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีป้ายติดลดราคาแต่ละ week สลับผลัดเปลี่ยนกันไปอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะ เข้าไปดูได้แล้วก็ไปแอบตุนไว้ได้สักแพ็ค2แพ็คอะไรอย่างงี้ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยครั้งนี้มันลดสักครึ่งราคาก็ซื้อได้ค่ะคือไม่แพงเลยนะคะแต่อย่างหนึ่งค่ะที่สาวๆชาว ชอบต่อขนตานะคะ ก็สามารถที่จะต่อขนตามาจากไทย <laughs> ก็ดี เพราะว่าเฟซยังไม่เจอร้านที่ถูกใจด้วยแหละ แต่ว่าถ้าใครอยู่ Sydney แล้วมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็แนะนำมาได้ เพราะว่าเฟซยังไม่เจอร้านต่อขนตาที่มันต่อแบบเส้นต่อเส้นเลย เฟซเจอแต่ต่อแบบเป็นช่อเป็นช่อ แล้วมันหลุดเร็วมาก คือเฟซเคยต่อที่ห้วยขวางที่กรุงเทพอะ แล้วต่อแบบเส้นต่อเส้น ในราคาที่ไม่ถึง 1,000 บาทด้วย มันอยู่ได้แบบ 2 เดือน 3 เดือนเลยนะทุกคน คือมันก็ค่อยๆหลุดออก แต่ว่ามันก็ยังอยู่ของมัน เพราะว่ามันมีความเป็นเส้นต่อเส้น แล้วเฟซชอบต่อแบบไม่ใช่สายฝอ เพราะว่าตาเราเล็ก แล้วขนตาเราก็บางอะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยใช่ไหมคะ ก็ต่อแบบเส้นต่อเส้นมันก็ธรรมชาติ แล้วมันก็อยู่ได้นานอะไรเงี้ย มันก็ดูแลง่าย มันไม่ค่อยเจ็บ แต่มาต่อที่เนี่ยถามว่าสวยไหมสวย แต่ว่ามันหลุดเร็วอะ มันหลุดแล้วมันหลุดเป็นช่อ พอหลุดเป็นช่อมันก็แหว่งเป็นช่อ แล้วมันแบบมันงง มันยังไงอะไรเงี้ย แล้วราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงสำหรับเฟซนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบต่อขนตาอยากมาถึงปุ๊บแล้วแบบฟริงสวัสดีจ้า ประเทศใหม่ของฉันอะไรเงี้ย ก็ ต่อมาสักหน่อยก็ดี <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากมาลองฝีมือช่างที่นี่นะคะ ก็มีให้เลือกมากมายหลากหลาย ทั้งการต่อขนตา การทำเล็บ การทำเล็บนี่เฟซไม่ค่อยห่วงนะ เพราะว่าเห็นสาวๆที่นี่เขาทำเล็บกันเป็นเรื่องปกติเลยสวยงามมากนะคะ แต่ว่าเฟซไม่ได้ทำเพราะว่าชอบแกะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำนะคะ แต่ว่าก็เห็นเพื่อนๆหรือว่าลูกค้าทำมาก็สวยสดงดงามดี แล้วก็รู้สึกว่าราคามันก็สมราคาอยู่นะ ยังไงก็ลองมาดูกันเองได้นะคะ ส่วนตรงนั้น แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของยาชนิดต่างๆนะคะ ก็รู้สึกว่ายาประเทศนี้มันจะราคาสูงนิดนึงนะคะ และยาที่ผลิตในประเทศนี้มันก็หน้าตาไม่ได้เหมือนกับที่เราใช้ แต่ถามว่าถ้าเราเข้าไปในร้านไทยเนี่ยมันจะมี อยู่ร้าน2ร้านที่เฟซเห็นตอนนี้คือมันก็จะมีผลิตภัณฑ์จากไทยอะค่ะ พวกยาทั่วไปที่เราหาซื้อได้เนี่ยมันมีอยู่แต่ว่าราคามันก็จะสูง ตามค่าครองชีพที่นี่อะนะคะ ถ้าใครอยากเตรียมอยากพกมา พอแบบปฐมพยาบาลให้กับตัวเองเนี่ยก็พกมาได้นะคะ แล้วก็ ถ้าใครมียาส่วนตัวที่จะต้องพบคุณหมอหรืออะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่จะต้องขอใบรับรอง แล้วก็แปลภาษามาให้เรียบร้อยจากทางคุณหมอนะคะ เผื่อว่ามาติดต่อทางการแพทย์ของประเทศนี้ แล้วก็เขาก็จะได้ช่วยอำนวยความสะดวกเรื่องยาส่วนตัวโรคประจำตัวของแต่ละคนให้ได้ถูกต้องนะคะ คลิปก็จะมีประมาณนี้นะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันตกหล่นอะไรไปไหม ถ้ารู้สึกว่าตกหล่นหรือว่า ใครสงสัยเรื่องไหนอีกนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้ เพราะว่าเฟซก็จะคอยมาเช็คอยู่เรื่อยๆนะคะ หรือว่าถ้าอยากได้คำตอบที่เร็วขึ้นอีกสักนิดนึง แล้วก็อยากเห็นไลฟ์สไตล์การที่เฟซใช้ชีวิตอยู่ที่ Sydney เนี่ยว่าเป็นยังไงก็สามารถที่จะติดตามได้ที่ IG นี้นะคะ ก็มาถามไถ่มาสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้ เฟซก็จะอัปเดตใน IG ได้เร็วกว่านะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จะพยายามมาบ่อยๆขึ้นเด้อ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ